สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษนะครับปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับของวันที่ สิบเก้า นะครับ มกราคม สองห้าหกหก นะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ ฮานอยปกตินะครับเข้าอยู่ที่วิ่งห้ารูดห้านะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่ ห้าเจ็ดนะครับ วันนี้ถ้า ท่านผู้ชมจับเลขในตารางวันนี้ก็จะมาแตกสามตัวอยู่นะครับแปดห้าเจ็ดนะครับ ผมก็คือแปดห้าเจ็ดกับสี่หกนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี วันนี้ก็ไม่มานะครับ ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยวันที่ยี่สิบนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่ สอง สาม เก้าหกนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สองนะครับเด่นสองรองสาม จับคู่นะครับ สองสาม สองหก สองเก้า สามหก สามเก้า เก้าหกนะครับ เลขสามตัวนะครับจะมีอยู่ที่หก สามสอง เก้าสองสาม เก้าหกสาม แล้วเก้าสองหกนะครับ ส่วน ฮานอยปกตินะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สี่ แปดนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับเด่นเก้ารองเจ็ด เด่นเก้ารองเจ็ด จับคู่นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด หกหนึ่ง หกสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่แปดแล้วก็แปดหกนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวก็จะมีหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งสี่แปด หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดหกนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี พี ก็จะให้เด่นอยู่ที่หกนะครับ เด่นหกรองสาม เด่นหกตัวรองก็คือสาม จับคู่นะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่ห้า สอง หกสาม สี่หกสาม ห้าหกสาม แล้วก็หกหกสามนะครับ แนวทางก็ มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ